Push the performance of the car. If I was going to sum up the Vantage F one Edition in three words, I'd describe it as the ultimate Vantage.
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้บริหาร แล้วก็สวัสดีแฟนคลับจำนวนมากมายจริงๆนะครับ วันนี้ที่สยามพารากอนนะครับพีพีนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๋ยครับตื่นเต้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นมากสวัสดีครับ อ่ะเชิญนั่ง
ได้เลยครับ
อบอุ่นมากๆ
อบอุ่นมากๆครับผม
ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ ที่เราจะได้คุยกับน้องพีพีเรื่อง passion สำคัญของน้องเลยก็คือเรื่องของรถยนต์นั่นเอง
ครับ ครับผม
แฟนคลับน้องพีพีรู้เป็นอย่างดีว่าน้องพีพีชอบรถยนต์มากๆ
ครับ
ชอบรถยนต์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือจริงๆตัวพี่เองพี่พี่เป็นคนที่ค่อนข้างชอบแบบเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆนะครับผมตอนเด็กๆก็จะแบบเหมือนเราก็เปิดเว็บไซต์ดูตลอดเช็คตลอดว่าโอเครุ่นนี้ปีนี้ออกใหม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆเนี้ยพี่ก็จะ
ครับ
หารถที่ที่จะแบบขับไปตอนแบบไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็จะให้เลือกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้แบบเออไป explore ตัวเองช่วงนั้นมา แล้วก็ได้แบบดูรถมาหลาย ๆ แบรนด์มาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็น Aston Martin ด้วยครับผมที่แบบเหมือนเราเราก็เห็นรุ่น Vantage ตัวเนี้ยตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว เพราะว่ารุ่นนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมเราก็ได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่แบบช่วงแรก ๆ ก็จะเป็นแบบรถที่เป็นสีแบบเลมอนอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้มีโอกาสดูเรารู้สึกว่าเออเนี่ยก็ถ้าได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็อยากจะจะมี Vantage เป็นของตัวเองเหมือนกันครับ
อืมครับรู้จักแบรนด์ Aston Martin ครั้งแรก
ครับ
จากที่ไหนครับ
ก็ เหมือนน่าจะคล้ายๆกันทุกคนน่าจะแบบหนังเจมส์บอนด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ที่ตัวพี่เองก็ได้มีโอกาสดูมาตั้งแต่แบบโอ๊ยแรก
อืม
ๆ เลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ได้มีโอกาสเห็นรถ Aston Martin ที่เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นแบบ concept car หรือว่าเป็นตัวจริง ๆ อะไรเงี้ยในหนังด้วยครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันเป็นรถที่มี character มากๆแล้วก็สำหรับพีพีมองว่ามันมันมันมีดูมีเสน่ห์มากๆครับ
Aston Martin เนี่ยหลายคนรู้จักจากภาพยนตร์เจมส์บอนด์จริงๆนั่นแหละครับเพราะว่ามีชื่อเสียงมากๆนะครับในภาพยนตร์เจมส์บอนด์แต่จริงๆแล้ว Aston Martin เองเนี่ยก็อยู่ในหลากหลายประวัติศาสตร์เป็นรถอังกฤษหนึ่งร้อยสิบปีแล้วนะครับปัจจุบันเป็นทีมแข่งฟอร์มูล่าวันด้วยแล้วก็ฤดูกาลนี้ประสบความสำเร็จมากๆด้วยกับทีม
ครับ อ่า ครับ
Aston Martin Racing นะครับ
ครับผม
น้องพีพีเรามีโอกาสได้รู้ว่าน้องเป็นลูกค้า Aston Martin เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าปีที่แล้วตัดสินใจซื้อ Aston Martin รุ่นไหนครับ
ก็ปีที่แล้วเหมือนตอนนั้นพี่ก็ไปไปทำงานไปถ่ายงานอยู่ครับผมแล้วก็เหมือนเลื่อน Facebook แล้วก็เจอรุ่นนี้พอดีแล้วเขาเป็นเหมือนเหมือนจัดงานอยู่ข้างบนที่พารากอนเนี่ยแหละครับผมพี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวพี่เดินมาดูดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็โดนเอ่อพี่พี่เซลล์ฉีดยา แล้วก็ซื้อเลย
ไม่ใช่ป้ายยานะฉีดยาเลยนะครับ
ฉีดยาฉีดยานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็ได้มา config เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคก็เลยตัดสินใจว่าเป็นเอาเป็นรุ่น Vantage ครับ
ได้ครอบครองเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ได้ขับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นสีอะไรครับของน้อง
ได้ขับแล้วครับรอมาประมาณ ของพี่น่าจะเป็น Xenon Grey ครับผม
เป็นสีเทาเข้มๆเนาะ
สีเทาเข้มๆมันจะมีแบบ metallic นิดนึงอันเนี้ยครับ
นี่นะครับอยู่ในรูปเลยเท่มากเลยอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่ได้ครอบครองไปรู้สึกยังไงบ้างครับคันนี้
ก็ จริงๆ ก็รู้สึกสนุกกับมันนะครับหมายความว่ามันก็มี character หรือว่าลักษณะการขับขี่ที่มันเฉพาะตัวมากๆแล้วพี่เองพี่รู้สึกว่าเออเหมือนเวลาเรา เราตัวพี่เองพี่เลือกรถสักคันหนึ่งพี่ชอบความที่ที่ตั้งใจเลือกเป็น Xenon Grey แล้วก็ข้างในแบบ customize เป็นสีดำอะไรเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าพี่พี่อยากได้รถที่ขับทุกวันแล้วพี่จะไม่เบื่อ และพี่รู้สึกว่ามันก็ยังมีดูมีสไตล์ดู stylish ดูมีความเอ่อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่า Aston Martin ก็ก็เป็นอีกแบรนด์ที่พี่ชื่นชอบมากๆ แล้วก็ตัวรถที่ config มาก็ถูกใจพี่มากๆเหมือนกันครับ
สะท้อนความเป็นตัวตนออกมาได้นะครับอยากให้พีพีเล่าความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ขับ
ครับ
Aston Martin คันนี้หน่อยครับ
ขับชน
ขับชนนะครับครั้งแรก
ไม่ชนเนี่ยไม่ชนนะครับผมเฉียวเฉียวไปนิดหน่อย เขาซ่อมไวอยู่นะฮะ ก็ครั้งแรกที่ได้ขับใช่ไหมครับก็ก็อาจจะมีแบบไม่ชินบ้างแต่ตัวพี่เองคือปกติพี่ขับไซส์เล็กกว่านี้ครับรถพี่ขับเป็น roadster ตลอดตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น จี ที ก็รู้สึกว่าเออมีช่วงแรกๆที่เราอาจจะยังแบบไม่ชินบ้างอะไรเงี้ยแต่ขับไปแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเลยก็ เข้ากับรถได้เลยแล้วก็จริงๆแบบตัวรถเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยขับยากหรือเปล่าขับทุกวันได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ว่า Aston Martin ตัว Vantage ตัวเนี้ยขับได้ทุกวันจริงๆนะครับแล้วก็ขับค่อนข้างง่ายแล้วก็สนุกมากๆที่ที่ทุกครั้งที่เราได้ขับกันด้วยครับผม
อืมครับจริงๆ ถ้าเกิดใครยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกับ Aston Martin Vantage นะครับนี่เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆของ Aston Martin แล้วก็ Aston Martin เองเนี่ยมีชื่อเสียงอย่างมากในความเป็นรถ จี ทีเมื่อสักครู่นี้น้อง
ครับ
พี พี บอกว่า จี ที เนี่ยคือเอ่อเป็นรถ Grand Tourer นะครับคือเป็นรถสไตล์ที่ดูเหมือนกับว่ามีสองประตูเนาะแต่ว่าเก็บของได้มากกว่าที่คิด
ครับผม อืม ใช่ครับ คือตัวพี่เองพี่เคยขับ roadster มามันเวลามันเก็บของอ่ะ คือเป็นคนชอบใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆครับ เป็นแบบ oversize bag นิดนึง แล้วเวลามันวางตรงกลางอ่ะ มันก็วางแล้วมันไม่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็จะมีแบบด้านหลังนิดนึงที่เขามีที่วางของให้อะไรเงี้ย ก็พอดีกับสิ่งที่แบบเราใช้เลย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ตรงกับ matching กับไลฟ์สไตล์พี่ด้วยตรงที่ว่าพี่พี่ค่อนข้างจะแบบ มีของแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหมายความว่าของที่ใช้ประจำวันอะไรเงี้ยครับผม ตัวนี้ก็ตอบโจทย์พี่ค่อนข้างดีครับ
ใช้บ่อยแค่ไหนครับ
ก็ เอ่อถ้าสัปดาห์หนึ่งก็จะขับประมาณแบบสองสามครั้งอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับก็พยายามเอาออกมาขับให้มันเยอะที่สุดอย่างเงี้ยครับผม
เยอะอยู่นะครับ เป็นคนขับรถเองโดยส่วนมาก
ชอบขับรถเองครับเป็นคนแบบว่าถ้าสมมติมีคนขับรถอะไรเงี้ยพี่จะค่อนข้างเวียนหัวพี่เป็นคนเมารถง่ายครับผมก็เลยเป็นคนก็เลยชอบซื้อรถขับรถเองมากกว่าครับ
เป็นคนขับแล้วมันจะไม่ไม่เมาใช่ไหม
ใช่เป็นคนขับรถมันมันมันเป็นจังหวะเราด้วยครับสมมติเรารีบๆอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบเออเหมือนเราได้
ครับ
รีบละ
ในความคิดของเอ่อน้องเนี่ยคิดว่ารถที่ขับสนุกเนี่ย ต้องมี character ยังไงครับ
รถที่ขับสนุกเหรอครับพี่ว่ามันแล้วแต่คนเลยจริงๆบางคนชอบมันมันมันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วแต่บุคคลมากๆว่าเขาชอบแบบไหนชอบ character แบบไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวพี่พี่รู้สึกว่ามันเป็นรถที่พี่ค่อนข้างจะ comfortable ด้วยคือมันมีความ comfort ด้วยมันไม่ได้มีความแบบเอาแข็งมากจนรู้สึกว่าแบบนั่งแล้วปวดหลังมากๆแล้วขับไปไหนมาไหนแล้วรู้สึกเครียดมากๆเวลาแบบเจอหลุมหรือเจอแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าเออมัน comfort มากๆแต่ว่ามันก็ยังขับสนุกอยู่เวลาที่เราจะเร่งเวลาที่เราจะเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมันตอบสนองค่อนข้างดีตอบสนองเร็วมากๆด้วยครับผม
ถ้าให้เลือก ได้หนึ่งคนใครก็ได้บนโลกใบนี้ ที่จะมานั่ง Aston Martin กับน้องพีพีโดยให้น้องพีพีขับให้ จะเลือกใครครับ
เลือกใครดีอ่ะ อาจจะเป็น คนที่เรารัก ก็คุณพ่อคุณแม่แล้วกันคุณพ่อคุณแม่ ครับผม
เป็นคนร้องเพลงในรถไหมครับ
ก็มีบ้างนะครับบางครั้งแบบเหมือนเราจะขับไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ฟังเพลงก่อนวนไปอะไรเงี้ยฝึกร้องเพลงไปตัวพีเองพีก็ค่อนข้างฟังเพลงบนรถเยอะมากเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ก็จะน่าจะอยู่บนรถเนี่ยแหละครับเพราะว่าแบบบางทีรถติดอะไรเงี้ยชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ได้ใช้เวลาบนรถแล้วก็ฟังเพลงเล่นโทรศัพท์บ้างเวลาแบบรถติดๆอะไรเงี้ยครับผม
สมมุติว่าตอนนี้ขับรถอยู่คนเดียว
ครับ
จะร้องเพลงสักท่อนหนึ่งให้เราฟังได้ไหมครับ
ขับรถอยู่คนเดียวอะฮะเพลงอะไรอะ จะมาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ได้ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ประมาณนี้ครับผม
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ปีที่แล้วอ่ะที่งาน เอ็ม จี ซี Asia
ครับ
Mobility Expo ที่เนี่ยที่พารากอนเนี่ยน้องพีบอกว่าโดนเซลล์ฉีดยามา
ฉีดยามา
Aston Martin วันนี้อยากให้น้องพีเนี่ยมีโอกาสได้ขับแล้ว ฉีดยาให้พวกเราหน่อยว่า Aston Martin เนี่ย ได้ครอบครองแล้วเป็นยังไงครับ
ก็พี่ว่าใครที่สนใจนะครับผมอยากได้รถที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะ unique ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครครับพี่ก็แนะนำ Aston Martin นะครับผมจริงๆคือ มันมันให้ feeling ที่มันแตกต่างจริงๆกับแบรนด์อื่นๆมากๆครับผมแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Aston เนี่ยก็มีเยอะมากๆเลย config ได้เยอะมากๆจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาลองมาดูกันแล้วก็ลองมา ไป test drive ก็ได้ไปสัมผัสประสบการณ์ว่าจริงๆแล้วแบบเอ้ยเราชอบไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมหรือไม่ก็ไป config เล่นๆก็ได้ครับผมที่เนี่ยข้างบนนี้เลยครับที่พารากอนชั้นสองเนี่ย
ชั้น ชั้นสองนะครับมีโชว์รูม Aston Martin Bangkok อีก
ใช่ก็ลองไป config ดูเล่นๆก็ได้ครับว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างมันมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเพราะว่าพี่ว่ารถ Aston Martin มันจะซ้ำกันเนี่ยมันมันค่อนข้างยากมากๆเลยพี่ว่าทุกๆคันมีความแตกต่างกันแล้วก็มันมัน config ได้เยอะจริงๆ ดูตลอดเช็คตลอดว่าโอเครุ่นนี้ปีนี้ออกใหม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆเนี้ยพี่ก็จะหารถที่ที่จะแบบขับไปตอนแบบไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็จะให้เลือกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้แบบเออไป explore ตัวเองช่วงนั้นมาแล้วก็ได้แบบดูรถมาหลายๆแบรนด์มากซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็น Aston Martin ด้วยครับผมที่แบบเหมือนเราเราก็เห็นรุ่น Vantage ตัวเนี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่ารุ่นนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมเราก็ได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่แบบช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบรถที่เป็นสีแบบเลมอนอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้มีโอกาสดูเรารู้สึกว่าเออเนี่ยก็ถ้าได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งก็อยากจะจะมี Vantage เป็นของตัวเองเหมือนกันครับ
น้องพีพีบอกว่า จี ที เนี่ยคือเอ่อเป็นรถ Grand Tourer นะครับ
ครับผม
คือเป็นรถสไตล์ที่ดูเหมือนกับว่ามี สอง ประตูเนาะแต่ว่าเก็บของได้มากกว่าที่คิด
อืม ใช่ครับ คือตัวพีพีเคยขับ Roadster มา มันเวลามันเก็บของอ่ะ คือเป็นคนชอบใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆครับ เป็นแบบ oversize bag นิดนึง แล้วเวลามันวางตรงกลางอะมันก็วางแล้วมันไม่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็จะมีแบบด้านหลังนิดนึงที่เขามีที่วางของให้อะไรเงี้ย ก็พอดีกับสิ่งที่แบบเราใช้เลย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ตรงแบบ matching กับไลฟ์สไตล์พี่ด้วยตรงที่ว่าพี่พี่ค่อนข้างจะแบบ มีของแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นหมายความว่าของของที่ใช้ประจำวันอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้ก็ตอบโจทย์พี่ค่อนข้างดีครับ
จะเลือกใครครับ
เลือกใครดีอ่ะอาจจะเป็นคนที่เรารัก ก็คุณพ่อคุณแม่แล้วกันคุณพ่อคุณแม่ใจมาเล่นกับไฟรับรองจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ประมาณนี้ครับผม
เอาเสียงปรบมือหน่อยครับ